บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือ วิชิต กัลยาณวัตร นักพัฒนาชุมชน หัวใจเพื่อประชาชน การปฏิบัติงานทุกอย่างของข้าราชการ มีผลเกี่ยวเนื่องถึงประโยชน์ส่วนรวมของบ้านเมือง และของประชาชนทุกคน ข้าราชการทุกฝ่ายทุกระดับ จึงต้องทำความเข้าใจในความสำคัญข้อนี้ให้ถ่องแท้ แล้วเพียรพยายามปฏิบัติงานของตนด้วยความตั้งใจ จริงใจ และด้วยความรับผิดชอบอย่างสูง เพื่อให้งานที่ทำบังเกิดผล เป็นประโยชน์ เป็นความเจริญมั่นคงแก่ประเทศชาติ และประชาชนอย่างแท้จริง ด้วยความรักในหน้าที่การงาน ตลอดเวลากว่า สิบห้า ปี ที่วิชิตได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ เพื่อให้ชาวบ้านมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
เป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยตัวเล็กคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำงานในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็พี่เล็ก อาสามาแล้วว่าจะเป็นข้าราชการที่ดีนะครับ ในพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว
จากการทุ่มเทแรงกายแรงใจในการทำงาน ทำให้วิชิต กัลยาณวัตรได้รับรางวัลข้าราชการต้นแบบจากหลายๆสถาบัน
เป็นผลงานที่พี่น้องประชาชนมอบให้ทั้งสิ้นเลย พี่เล็กเพียงแต่ไปช่วยเหลือให้คำแนะนำ สอบถามความเป็นอยู่พี่น้องช่วยเหลือ ทำหน้าที่เต็มกำลัง ตั้งมั่นสุจริตใช้ชีวิตพอเพียงครับ
สิ่งที่น่าภูมิใจที่สุดสำหรับเขาอาจไม่ใช่รางวัลจากสถาบันใด แต่เป็นรางวัลจากการได้รับตำแหน่งข้าราชการตัวจริงเสียงจริงของชาวบ้าน ที่ไม่ใช่เป็นนายของประชาชน แต่พร้อมจะรับใช้ประชาชน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน